ข่าวด่วนครับทุกคนส่องน้ำใจแม่หน่อยที่มีต่อน้องบิวตี้คนคอยกางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับล่าสุดครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะได้เห็นมาลัยน้องบิวตี้ครับในช่องพ่อยุทธลำเพลิน Official นะครับที่น้องเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่านี่คือมาลัยที่แม่หน่อยนะครับให้ในวันปิดวงนั่นเองครับทุกคนโอ้โหแม่หน่อยน้ำใจงามมากๆหลายคนนะครับอาจจะรู้จักเธอไปแล้วนะครับหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักน้องนี่เลยคือน้องบิวตี้คนที่อยู่เบื้องหลังนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในการกางเต็นท์น้องเวลาที่น้องแต่งหน้าหรือเปลี่ยนชุดอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นน้องบิวตี้นะครับเป็นคนคอยกางเต็นท์ให้แล้วก็คอยขนอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้ามาในเต็นท์ให้นั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งน้องเนี่ยอาสาของน้องเองครับคือแบบน้องเนี่ยอาสาให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่ได้ดังขนาดนี้นะครับบิวตี้ก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมซึ่งน้องบิวตี้เนี่ยบอกว่าสงสารอุ๋งอิ๋งนะครับตอนที่เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ามาอยู่แรกๆนะครับน้องก็เลยอาสาขนเต็นท์นะครับกางเต็นท์ให้แล้วก็ขนอุปกรณ์เนาะมาไว้ในเต็นท์ให้นั่นเองครับทุกคนนะส่วนใครที่ยังไม่เคยติดตามน้องบิวตี้ก็สามารถไปติดตามได้น้องมีช่อง YouTube นะครับบิวตี้ลำเพลิน Official เนาะเราจะได้เห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆของน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ต้องขอชื่นชมไปยังแม่หน่อยด้วยนะครับแม่หน่อยคือน่ารักมากครับทุกคนเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะให้กำลังใจน้องบิวตี้อยู่ตลอดนะครับที่เราได้เห็นเนาะซึ่งน้องบิวตี้เนี่ยบอกว่าแล้วแต่แม่หน่อยจะให้นะหนูไม่ได้หวังอะไรนะครับ นี่เลยนะครับทำดีได้ดีคนดีก็ต้องยกย่องนะครับนะซึ่งน้องคือขยันมากๆเลยนะครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยขยันมากเวลาที่มาหลังห้างเนี่ยน้องก็จะรีบขนกางเต็นท์อะไรต่างๆให้น้องอุ๋งอิ๋งเลยสำหรับน้องบิวตี้นะครับแล้วก็มีกางเต็นท์ให้คุณน้องนัทสุรศักดิ์ด้วยนะครับซึ่งน้องนัทเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้มาลัยน้องในวันปิดวงด้วยนะสำหรับน้องบิวตี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับน้องคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วกันเบื้องหลังถ้าไม่มีน้องนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ ไม่ได้มีเต็นท์ในการเปลี่ยนชุดแต่งหน้านะครับทุกคนเนาะก็ต้องชื่นชมน้องด้วยแต่ก็น้องน่ารักนิสัยน่ารักนะครับเท่าที่อุ้มได้ดูให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆกับ หลายๆช่องนะครับสำหรับน้องบิวตี้ลำเพลิน Official น้องก็เป็นแดนเซอร์ด้วยนั่นเองครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจไปให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการถ่ายทำ MV นะครับของพระเอกนัทสุรศักดิ์เนาะเพลงธรรมดาแต่ไม่พิเศษหรือเพลงพิเศษแต่ไม่ธรรมดาอะไรสักอย่าง <laughs> นะครับทุกคนเนาะก็คือเป็นเพลงประมาณนี้วันนี้อุ๋งอิ๋งก็คือได้เป็นนางเอก MV สมใจแล้วนะครับคือสู้มากเมื่อวันก่อนเนาะน้องได้มีการไปอัดเสียงแล้ววันนี้น้องก็ได้มีการถ่ายทำ MV ต่อนั่นเองเรียกได้ว่าทำงานเต็มที่จริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะความสามารถน้องก็คือล้นจริงๆนะครับนะนี่ก็คือมาลัยของน้องบิวตี้นะครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมน้องเหมือนกันเนาะที่น้องทำดีนะครับนะกางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋งยกของให้แบบอย่างขมักเขม้นมากคือบางทีเนี่ยเราจะได้เห็นช็อตที่บิวตี้เนี่ย เผลอๆขนของแบบไม่ได้ตั้งใจจากช่องคนอื่นนะครับทุกคนอุ้มก็มีแอบสังเกตนะครับอย่างบางทีน้องเข้างานมาเนี่ยน้องก็ยกของเนาะโดยที่แบบคนอื่นถ่ายติดอุ้มก็มีโอกาสได้เห็นอยู่นะคือยกกล่องใหญ่มากเลยนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์แต่งตัวต่างๆของอุ๋งอิ๋งที่มากับรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเบื้องหลังก็คือน้องบิวตี้คนนี้แหละครับเนาะก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะปังมากจริงๆสำหรับแม่หน่อยก็ต้องขอชื่นชมแม่หน่อยเนาะพ่อเอกด้วยนะครับเนาะที่มีน้ำใจต่อน้องนะครับทุกคนเนาะคือรอบที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนที่มีช่องพระเอกนัทเนี่ยถ่ายก็คือแม่หน่อยก็ให้รางวัลน้ำใจน้องแบบนี้เลยครับทุกคนคือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ให้เป็นวันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หน่อยก็คือให้เป็นแบบรางวัลน้ำใจก็คือเป็นมาลัยนั่นเองครับทุกคนนะก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนแล้วกันเนาะเป็นคนเบื้องหลังแล้วก็คอยเสิร์ฟนะครับก็คือทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคอยเสิร์ฟความสุขให้พ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนั่นเองครับทุกคนสำหรับคนนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องนะครับยังไม่ได้ติดตามก็สามารถไปติดตามที่ช่องน้องได้นะครับสำหรับน้องบิวตี้ลำเพลิน Official เนาะไลฟ์สไตล์ของน้องคือถ่ายแบบบรรยากาศต่างๆถ่ายคนที่มารอดูอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ่ายขายอุ๋งอิ๋งด้วยส่วนมากนะครับนะ น่ารักมากๆสำหรับน้องบิวตี้นะครับ โหได้มาลายใหญ่มากครับทุกคนคือแบงค์ร้อยแบบว่าเต็มเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นะนับถือน้ำใจแม่หน่อยจริงๆนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆส่วนวันนี้นะครับทุกคนบอสโจนะก็ให้เหล่าบรรดาแดนเซอร์เนาะทีมงานต่างๆเนี่ยก็เข้าไปอยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็คือบอสโจก็คือจัดเต็มจริงๆสำหรับฤดูกาลนี้เห็นว่าบอสโจเนี่ยได้นอนแค่3ชั่วโมงเองนะครับวันนี้เนาะก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจด้วยแล้วกันในวันปิดวงนะครับแล้วอุ้มคิดว่า คนเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรเลยแหละครับทุกคนเพราะว่าอุ้มเห็น Facebook ของแต่ละคนเนี่ยก็โพสต์ว่าจะไปจะไปจะไปนะครับใครจะไปปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับหรือใครที่ไม่ได้ไปเนาะก็สามารถดูทางออนไลน์ได้นั่นเองครับทุกคนคือครั้งนี้บอสโจจัดหนักจัดเต็มมากแล้วก็มี ตั้ง ฟอร์นะครับเอาไว้ให้ FC แฟนคลับเนี่ยเต้นด้วยก็คือ2ฝั่งเลยนะครับใครที่แบบใจกล้าหนีเต้นปะทะกับหมอลำไปเลยนะครับทุกคนบอสโจคือจัดหนักจัดเต็มมากๆเอาอะไรมาไม่กระแสแรงนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยกระแสแรงทุกตำแหน่งจริงๆครับทุกคนขนาดแดนเซอร์เองนะน้องบิวตี้ทุกคนเลยที่เปิดช่องมาเนี่ยโอ้โหผู้ติดตามเนี่ยเรียกได้ว่า แบบผุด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 ขึ้นมานะครับจนแบบหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ติดตามเนาะนะก็ต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับการบริหารงานของบอสโจนะครับทุกตำแหน่งเนี่ยก็คือมีอาชีพมีอาวุธอยู่ในมือหมดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้นะครับน้องบิวตี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสถ่ายมาลัยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพวงละ 500,000 นะครับกระซิบบอกนิดนึงเนาะอยู่บนรถแม่หน่อยครับทุกคนแต่อันนี้ก็คือแบบหลายคนก็บอกว่าไม่อยากให้น้องบิวตี้ไปถ่ายเนาะเพราะว่ากลัวอันตรายนู่นนี่นั่นเนาะแต่น้องบิวตี้ก็ได้มีการถ่ายให้เราได้รับชมกันอยู่นะครับก็ต้อง นั่นแหละครับทุกคนมันก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีเนาะเราเห็นน้องแบบได้มาลัยแบบเยอะๆก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ดีใจกับน้องบิวตี้ ลำเพลิน Official เนาะแดนเซอร์คนดังคนปังของเราแค่ยกเต็นท์ก็มีชื่อเสียงแล้วนะครับสำหรับคนที่เกาะติดอุ๋งอิ๋งคนที่อยู่ทำอะไรเพื่ออุ๋งอิ๋งนะครับนะก็คือโชคดีไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ